โอเค เย็บให้ดูหน่อย
ตั้งเลยนะลุงนี่นะตั้งเลยเดี๋ยวจะหมุนหลังแผ่นรถให้ แล้วหนังโป๊ไปอย่างเดียวเลยนะ
เอามาวัดขนาดดูสิ เป๊ะไหม เท่าไหร่
ประมาณ สิบสอง
สิบสอง
กว่า
สิบสอง สิบสองจุดห้า
ครับ
เอาแล้วมาตัดดูสิ ตัดดูไส้มันเต็มไหม อันนี้การทดสอบ ลองดูไส้ที่เต็มไหม ม้วนไหม พับไหม หรืออย่างไร ชน พับ มันม้วนเป็นก้อนไหม
ไม่ครับอาจารย์
ไม่ก็โอเค สวย ใช้ได้ ผ่าน